ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่าไปไม่มา ไปไม่มาในที่นี้ก็คือเราจะต้องจากโลกนี้ไป หรือว่าตายจากโลกนี้ไป สิ่งที่เป็นลางบอกเหตุที่ว่าเราจะต้อง ไปไม่มาในที่นี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ความแก่ ร่างกายของเรามีความแก่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทุกนาทีทุกวันทุกเดือนทุกปี ร่างกายของเรามีความเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา ร่างกายของเราที่สุดแล้วก็มีความตายที่เราจะพบได้ ไม่รู้ว่าเวลาไหนวันไหน ชีวิตของเราจะต้องมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจไปในที่สุด และชีวิตของเราที่สุดแล้วมีการเป็นของตนตนเอง ไม่ว่าเราจะจากโลกนี้ไป และไปเกิดในภพภูมิไหนก็ตาม ก็อยู่ที่กรรมคือการกระทำที่เราเราทำไว้ในอดีตและปัจจุบันนั่นเอง ที่จะส่งผลให้เราไปในสุคติหรือว่าทุคติในภายภาคหน้า ฉะนั้นไปไม่มาในที่นี้ก็จึงเป็นปรัชญาในครั้งนี้นั่นเอง เจริญพร